ทำไมไม่ช่วยยายอ่ะอ้อยนั่งมองอย่างเดียวเลย ฮะ
รอของกินดิไม่มีของกิน
อ๋อ
เก็บยก
เอ้ยยังไม่หายง่วงเลย ยังไม่หายง่วงเหรอจะไปบ้านนู้นยัง ไปเร็วยายเปิดตูแล้วน่ะเร็ว ลงนี่ ไป ไป มา มาสิ เอาชวนแล้วนะ ก็ไปทางประตูนู้นดิประตูนู้นเปิดแล้วประตูนี้ยังไม่เปิด ไปทางประตูนู้นไป อืมงั้นรอแป๊บนึง เดี๋ยวเปิดให้ แจตรงไหนอะตรงนี้ป่ะ ใช่ป่ะ ก็ประตูนู้นเปิดแล้วตัวเองก็ไม่ไป โอ้ย โอ้ย มาเข้ามา ไป ไปไปบ้านนู้นเร็ว ไปอ้อยไป ไปเดิน เดินลูกเดิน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 ไปไปจิ ไปก็ไปจิ ไปจิ ไป ไปเร็ว ไปเลย หลีหลาอยู่นั่นแหละ ไปเร็ว ไปจิ ยังไม่ถึง ไป ไปเร็ว มาไหม มาเปล่า ไม่มาเหรอ จะนอนต่อก่อนเหรอ ฮะ ยังง่วงอยู่เหรอ ไปไหมเอา ไปเร็วไปนอนบ้านนู้นก็ได้ปาเปิดพัดลมให้ไปไปเร็ว มา ไป ไปไปไปเดินไปไม่ต้องกลัวเจ๊แม่แม่อยู่กลัวอะไรมันนี่ ไปไป ขึ้นไปข้างบนนู่นไปเปิดเปิดพัดลมให้ไป เร็วเร็ว นี่ แวะตลอดอย่ากินปลาหางนกยูงเข้าไปนะ กาแฟ มาเร็วๆจะเปิดพัดลมให้มา มา มานี่มา อ้อย อ้อย เออมาเนี่ยเดี๋ยวเปิดพัดลมให้ อืม อืมนั่นนะ นั่นนะ นอนตรงนู้นไม่มีพัดลมมันร้อนแล้ว นั่นนะลูก เดี๋ยวค่อยตื่นตอนเย็นก็ได้ ง่วงก็ ไม่ ไม่อะ ทำไม ง่วงเหมือนกันเนาะ ง่วงก็นอนนี่ไม่ให้ว่าไงเลย นอนนะแม่ไปทำงานแล้ว หนูนอนไป แม่ไปทำงานแล้ว